แล้วตอนนี้สถานะของพี่แต๋งเป็นไงบ้างคะ
โสดสนิทเลยค่ะเพราะสเปคเราสูงมากถ้ามาตรฐาน10 100ข้อเนี่ยหนูต้องถูกทุกข้อนะ
เราไปเป็นเมียน้อยได้
เลิกจากคุณนายที่หนึ่ง
เลิกกับคุณนายที่หนึ่ง
กระเทยสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นคุณนายที่หนึ่งจากคุณนายที่สอง
นี่
คิดไปเองสถาปนาที่ไหนได้มีคนนายที่หนึ่งคนใหม่มา
กี่ปีที่เราต้องเป็นเมียน้อยเนี่ย
หนู 2 ปีกว่า ลูกสาวเตือนทุกคนเตือนแล้วมีคนที่รู้จักทำงานที่นั้นนะโทรมาหาหนูถึงที่ทำงานเลยนะ มีคนนี้อย่ายุ่งมันร้ายไม่เป็นไรมีเอาอยู่แล้วกระเทยก็มั่นใจมากว่าหลักกระเทยโดนหลอก
สวัสดีจ้ะทุกคนจ๋าโดนเทเซมาที่แพทคราวนี้นะคะบอกเลยคนนี้กว่าจะได้คิวคือ แบบยากมากเพราะเขาฮอตมากคืองานเขาแน่นมากแบบ คือตอนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีอะเนอะเราก็กว่าจะได้คิวมานั่งตรงนี้มัน ค่อนข้างลำบากตรงนี้เขามาแล้ว เรารู้จักพี่แต๋งก็คือ After Yum
อาพยายามตั้งแต่สมัยนู้น
โอ้โหจนตอนนี้คือรวยแบบอุ้ยฉ่ำ
แม่ยังรวยได้อีกสาธุเลยสาธุสาธุ
ได้อีก ฉ่ำ
ไอ้ที่คิวไม่ได้เนี่ยคือไม่ตื่น
อ่ะ
ปฏิแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ไม่รับงานบอกคิวแน่นไว้ก่อน
จริงๆแล้วคือ
ไม่ตื่น
แต่ถ้าเป็นงานกลางคืน
โอ้แม่ถึงตี 4 ตี 5หนู6 โมงเช้าหนูไหวนะ
ฉ่ำ
ถ้าใครจ้างหนูช่วงแบบตี 1 ตี 2นะ energy แรงมากนะ
แม่แพทถามจริงแล้วตอนนี้สถานะของพี่แต๋งเป็นไงบ้างคะ
โสดสนิทเลยค่ะไม่มีคนคุย
มีไหมในสต็อกที่เราโยนเข้าโกดังอะ
เขาไม่คุยกับเรา เขาไม่คุยกับเราแม่เพราะสเปคเราสูงมากถ้ามาตรฐาน10 100ข้อเนี่ยหนูต้องถูกทุกข้อนะ ต้องถูกทุกข้อผิดข้อเดียวไม่ได้แล้วก็เธอคิดว่าตัวเองสวยอะ inner หนูคือผู้หญิง
ก็ใช่
ผู้ชายต้องมองผ่านไกลอะ
แต่ผู้หญิงก็ยังมีแบบละเว้นบ้างบางข้อนะ
นี่ไม่ละเลยแม่ ไม่ละเลยหนูไม่ละเลยหนูรู้สึกว่าเอาเวลามาโฟกัสกับเรื่องงานดีกว่าแต่ก็เหงานะจนทุกวันนี้ไม่มีเวลาเหงา
เพราะว่างานแน่น
งานแน่นก็มีโอกาสมีบางครั้งก็ มีเจอปัญหาเรื่องผู้ชายอย่างเงี้ยแม่หนูแอบรักพระเอกอย่างเงี้ยคิดไปเองอย่างเงี้ย
มโน
มโนเขาทักมา
แสดงว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเลย มีคนคุยไหมล่ะเจ้าแจ๊
ไม่มี เข้าใจก็ไม่มีนะแม่มีแต่ขอตังค์50 100อย่างเงี้ย
เมีย
มีทักมา50 บาท100 บาทแลกกันอะไรอย่างเงี้ยแลกส่งอะไรมาให้ดูไม่ต้องส่งไม่อยากดูแม่นึกออกปะมีเยอะมากหนูบล็อกไม่ไหวเลยนะบางคนก็พยายามมากนะ
โอ๊ย แต่มาที่นี่เราต้องพูดถึงเรื่องความรัก
อาย
ความรักของพี่แต๋งนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่
ถ้ารักครั้งแรกแบบไม่รู้ตัวนะก็คือจริงๆอะย้อนอดีตไปคนแรกเลยนะหนูชอบเพื่อนหนูมาก ตอนม.4 หล่อมากเหมือนพิทัศน์ณ
อ่ะ
ตะกั่วทุ่งในความรู้สึกห้นู
โอ ยตอนนั้นคือ
โอ๊ย นานมากก่อนคนนี้ไม่มีในสคริปต์เพิ่งนึกขึ้นได้
ที่
แม่เชื่อป่ะ
ตอนม.4
ตอนม.4 แอบชอบเขาแล้วก็งอนเขา แม่ใช่ปะงอนแบบอยู่ดีก็งอนอ่ะไม่
งอนเขา
เรื่องอะไรไม่รู้แต่เรื่องแบบเขามาทำทะลึ่งใส่อ่ะแต่เราแบบกระเทยแบบ
อ่ะ
inner คือผู้หญิงแบบเหมือนผู้ชายมาเหมือนกระแทกอย่างเงี้ยแบบทำอะไรฉันนะอย่ามาเล่นแบบนี้นะไม่ชอบ กล่าวว่าเขาจะง้ออีดอกม.6 แล้วยังไม่ง้อเลยอ่ะไม่คุยกับมันเป็น2 ปีครึ่ง
กับคนนี้
กับคนนี้
พอเราแอบชอบ
ในเราใจเราแอบชอบทุกวันนี้มันมาทำงานให้หนูอยู่อ่ะเนี่ย
ฮะ
แล้วมันก็กลายร่างแล้ว
เป็น
โอ้ โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้สมัยนั้นกูไม่น่าชอบมึงนะแต่ความสุภาพของเขายังมีเหมือนเดิม
โอ
เขา
้
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกคนที่เป็นความรักที่แบบ รัก
คนไหนที่บอกแย่งกับเพื่อนแล้วทำให้ทะเลาะกับเพื่อนไป10 ปี
หนูอยากเอ่ยชื่อเขามากแต่เอ่ยไม่ได้คนนี้เขา sensitive
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ คนเนี้ยสนิทกันมากเลยแม่หนูถึงเวลาไปรับมันที่หอพักเพราะเราเป็นเด็กในเมืองเนาะไปรับไปกินข้าวนู่นนี่แล้วมันก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งมาหาเหมือนกันแล้วใครอะติ๊กน้องน้องจริงเหรอน้องจริง งั้นฉันชอบเธอจีบดิ
อ่ะ
อ๋อก็บอกกูจีบเนาะกูก็จีบเนาะ
ลุย
ลุยเลยแม่แล้วผู้ชายก็มาไปไหนมาไหนกับเราอีติ๊กงอนแล้วเขาผู้ชายก็ต้องแบ่งเวลาให้อีติ๊กให้แบ่งเวลากับเราอะ
เอ้า
แบ่งเวลามีอยู่แมตช์หนึ่งผู้ชายนัดเราไปดูหนังทำอะไรไม่รู้แม่บ่าย 3 6 โมงแล้วยังไม่มาหนูนั่งคอยที่แบบคิวป้ายรถเมล์อะ เขายังไม่มาเขาน่าจะติดงานอะก็โทรอยู่อย่างเงี้ยแม่
อืม
แล้วก็6 โมงหนูก็กลับบ้าน
โอ้
แม่
ย
มันเหมือนง่ายๆนะมันเหมือนแบบว่ามันไม่มีอะไรแต่ความรู้สึกของเด็กที่เป็นความรู้สึกว่าเรารักเขา
แล้วเราไม่คุยกับติ๊กหน่อยเหรอว่าเออตกลงผู้ชายจะเลือกใครอะ
ไม่ไอ้ติ๊กก็ยังไม่เผยว่ามันชอบ
เอ้า
อีติ๊กก็ยังไม่เผยแม่
แล้วเราไปทะเลาะกันตอนไหนที่ทำให้เราแบบโอเค
ไม่ได้ทะเลาะต่างคนต่างเงียบใช่เงียบกันเลยเงียบกันไปแล้วทีเนี้ยจนกระทั่งหนูก็แบบนัดผู้ชายเดี๋ยวเอาทำไมผู้ชายไปอยู่กับคนนี้ทำไมอย่างนี้ทำไมเราก็เป็นพี่เป็นน้องก็บอกเป็นพี่เนาะ
อืม
กระเทยก็เป็นคนเชื่อคนอยู่แล้วเราก็แบบเข้าใจว่าเขาอะเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆแล้วมีอะไรก็ไปปรึกษาแล้วติ๊กบอกว่ารู้ไหมที่เธอเป็นไหนมาไหนฉันรู้หมดแหละ
อืม
เราก็อ๋อ เขาไปปรึกษาพี่เขาแล้วช่วงปิดเทอมมันเป็นเวลาของหนูแม่
อืม อืม
อีติ๊กกลับต่างจังหวัด <laughs> ปิดเทอมเป็นเวลาของหนูแม่เอ้ยว่ายน้ำนู่นนั่นนี่นี่นั่นโน่นเราก็มีความสุขแล้วผู้ชายก็มานอนที่บ้านด้วยช่วงนั้นอะไรเงี้ย
เออ
เราก็แบบเขารักฉันแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเราเริ่มแบบอยากบอกความในใจ อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็แบบปฏิเสธแม่ ปฏิเสธแล้วก็ผู้ชายก็หายไม่คุยไม่ทักไม่มาหาไม่ว่างไม่รับโทรศัพท์วันหนึ่งผู้ชายก็โทรมาตอนวันจะจบม.6
อ่ะ
เนาะอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนชื่อพี่พลานก่อนมาเป็นพี่แต๋งเนี่ยฮัลโหลพี่พลานเนาะคนตายนี่ฮัลโหลพี่พลานเนาะ เอา ว่าเผื่อไม่โทรมาแค่นี้แหละไม่มีแล้วแค่นั้นเราก็วางเหมือนนางคิดได้ว่านางจะโทรแล้วเหมือนเราก็คิดในใจผู้ชายต้องคิดแล้วว่ากูจะโทรไม่โทรกูจะโทรไม่โทรกูจะโทรไม่โทรสุดท้ายโทรเราก็ไม่พูดอะไร
อืม
จนกระทั่งวันปัจฉิมพี่พานพี่พานอ่ะพี่พานพี่พานเนาะ ให้เธอปุ๊บชุบนะมาวินาทีสุดท้ายอ่ะคุมมงแล้วอ่ะแต่พออ่านข้อความปุ๊บตึ้ง ให้ได้เท่าที่มี เท่าที่หัวใจจะรู้สึก แต่มันอาจจะอยู่ลึกจนเธอนึกว่าไม่มี เอาอีดอกตกลงมีไม่มี
อ้าวเนี่ย ตกลงมีไม่มี
เออมีแม่ว่ามีไม่มี ให้ได้เท่าที่มี เท่าที่หัวใจจะรู้สึก
มีอันนี้มี
แต่มันอาจจะอยู่ลึก ลึกมากนะแม่ จนเธอนึกว่าไม่มี นางแต่งกลอนให้แม่
มีแต่มันลึกจนบางทีเราอาจจะถอดใจไปแล้ว
แม่หนูอย่างนี้เลยนะ ไหนวะ
เออ
อยู่ไหนวะอีดอก
อยู่ลึกมาก
ลึกมาก
แล้วสรุปแล้วได้คุยกับติ๊กยังอะคะ
ทุกนี้กลับมาคุยแล้วติ๊กก็ไปอยู่เมืองนอกติ๊กก็เหมือนดังอีกแล้วแม่ ใช้ชีวิตไปอยู่เมืองนอกเลยเออนางก็ไปอยู่เมืองนอกไปอยู่ออสเตรเลีย ช่วง10 ปีที่นางไปเราก็คิดถึงนางนะคิดถึงคิดถึงจนวันหนึ่งก็กลับมาคุยกันมึงไม่รู้เลยเหรอว่าตอนนั้นกูชอบวะอีดอกแล้วกูจะรู้ยังไงมึงไม่บอกกู
เออ
แล้วมึงไม่สังเกตเหรอสังเกตเหี้ยอะไรล่ะติ๊กเราพูดเหี้ยได้ไหม
ได้
ได้ว่าสังเกตเหี้ยอะไรล่ะติ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เฮียช่วยไปทาง
<laughs> เออห้าวสังเกตเหี้ยอะไรล่ะติ๊กเออนั่นเราก็บอกว่าแล้วก็กลับมาคุยแล้วก็กลับมาสนิทกันเหมือนเดิมแม่
อ่า
ทุกวันนี้ก็สนิทแล้วก็นั่งเมากันเรื่องผู้ชายคนนี้แหละเวลาเจอกันอ่ะ
นี่แล้วครั้งต่อไป ครั้งที่สองเนี่ย เราไปเป็นเมียน้อยได้
โอ๊ย กระเทยมโน
เขาอะมีแต่ เราเป็นหลวง แล้วก็แบบคนอื่นอะเป็นน้อยอะพูดง่ายๆชะนีอะเป็นน้อยแต่อันเนี้ยเราอะไปเป็นน้อย
เมื่อกระเทยต้องเป็นเมียน้อยหนูอยากเขียนหนังสือเล่มนี้มาก
เออ เนี่ย
เปิดหัวเลยขอบคุณบิ๊กซีโลตัสที่ทำให้ฉันเดินข้ามเวลา ขอบคุณสี่แยกไฟแดงทุกๆไฟแดงที่ฉันได้พิงหัวแล้วก็ร้องไห้
เอ้ย
แม่เป็นลูกค้าหนู นางเป็นลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าอย่างนั้นแม่ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> หนูไม่ใช่ลูกค้าอย่างนั้นหนูทำงานโรงแรม
เออ
แล้วเนี่ยอุ้ยแม่ผู้ชายคนนี้คือสเปคคือ taste เป็นคนจีนโอ้หน้าจีนแบบ
สเปคของแม่คือยังไง
สูงขาว
สูงคติ
ตีสูงขาวตีสะอาดลูกคุณหน่อยๆคำพูดคำจาขอสุภาพ
อื้อหือ
แม่นี่คือสเปคเลย
เหมือนกันสเปคเดียวกัน
หนูสามารถใช้คำหยาบได้อีกรอบไหมคะตอนเนี้ย <laughs> แล้วพอเสร็จปุ๊บนางก็แบบแล้วก็มีพี่คนหนึ่งก็ชงนี่ไงเธอไปอีแต่งละ แต่งโทษนะคะคุณแต่งชอบค่ะผู้ชายก็แบบยืนกันเรียงหน้ากระดานอย่างเงี้ยผู้ชายหันมามองหน้าหนูอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ชอบครับ
เฮ้ย
อย่างนี้เลยนะแม่
โอ้ย
แล้วทีนี้ปุ๊บจนนางก็ลืมของ
อ่า
นางก็ลืมของสมัยแม่อายสะอื้นดาวนิน
ได้ดู
ได้ดูแม่คิดดูแล้วกันแต่ละสมัย
พี่นุ่นวรนุช
พี่นุ่นวรนุช <laughs> สมัยแม่อาย อย่างนั้นเลย เหตุการณ์เกิดช่วงนั้น
อืม
แล้วนางก็ลืมของลืมอะไรเล็กๆน้อยๆไม่รู้จะ จำอะไรไม่ได้แล้วหนูก็บอกนางก็โทรมาจำผมได้ไหมครับ
อืม
คะ คนที่อย่างเงี้ยอ๋อจำได้ค่ะ ว่าไงคะผมลืมของไว้
อืม
รบกวนส่งมาให้หน่อยได้ไหมครับเราอยู่พัทยาเนาะแล้วว่าส่งมาให้ที่ระยองอ๋อไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็คุยเล่นกันแม่2 ชั่วโมง ใจไประยองแล้วแค่ลืมของไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแต๋งเอาไปให้เองก็ได้ค่ะไป70 โลขับ70 โลอะแม่วันหนึ่ง2 รอบ70 70 70 70อย่างเงี้ยอ่านว่าเป็นความรัก แล้วก็แบบ แล้วเขาคือแบบคุยละมุนมากคุยแบบคุยกันเป็น
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเรานะ
ก็นั่นไงก็ไอ้ไม่ชอบแล้วนะจนวันหนึ่งอะแม่ พี่เจมามันจะเพนหนูก็ส่งสมัย message เนาะอยากให้รู้ว่าเงาคิดถึงแทบขาดใจแต่อดใจไม่ไหวต้องโทรหาเธอ วันจันทร์มาหนูขับรถหาลูกค้าอยู่นิคมอุตสาหกรรมระยองปุ๊บตึ้งฮัลโหล ผมว่าจะถามคุณว่าส่ง message แบบนั้นมาทำไม ตึ้งเอาทำไมอ่ะคือก่อนนั้นเขาบอกเขากลับบ้านอยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเพื่อไปอยู่กับครอบครัวครอบครัว
อ่า อ่า
คือพ่อแม่ เราก็เขาบอกแค่นั้นแต่เราไม่กล้าถามมีแฟนไม่มีแฟนแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องแฟนนะบอกแฟนผมเห็นครับแฟนผมไม่ชอบกระเทยหุ้ยดอกหัวรถอะแม่กระทิ่มอย่างเงี้ยแล้วดอกช็อกกระเทยก็ร้องไห้น้ำตาไหล
อืม
ไม่คุยกับเขาอีกหลังจากคุย2-3 เดือนเนาะเสร็จแล้วก็กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งตอนแม่อายสะอื้นอวสาน ประชุมอยู่ แม่นางก็โทรมาประมาณสักกี่ทุ่มไม่รู้หนูจะ2 ทุ่ม สวัสดีครับผม ชื่อบีนะครับจำผมได้ไหมอ๋อจำได้ค่ะ น้ำตามาแล้วนะน้ำตามาแล้วนะแบบจำได้ค่ะพอดีผมอยู่หลังบิ๊กซีอะครับพอดีมาธุระสะดวกออกมาเจอไหมครับ ได้ค่ะ ตึงหนูไปเจอเขา4 ทุ่มถึงตี 4วันนั้นน่ะนั่งทานข้าวไม่มีอะไรเลยแล้วเขาบอกรับได้ไหมที่ผมมีแฟนแล้ว น้ำตามันก็ไหลอีกรับได้ค่ะหลังจากนั้นเราก็คุยกันตลอดแม่เวลาเห็นผู้ชายขาวตี๋อยู่กับผู้หญิงเมื่อไหร่หนูร้องเมื่อนั้น มันรักแรงมากนะ ถ้าเห็นใครก็ตามที่บุคลิกคล้ายเขาหรือขาวตี๋แล้วอยู่กับผู้หญิงแล้วรักๆกันเนี้ยแม่น้ำตาหนูคลอเลยนะ มันเจ็บมากนะ เจ็บแม่
แต่เรารับได้อ่ะ
ปากมันรับได้แต่ใจมันรับไม่ได้ป้าจนวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจไปบวช แม่ไปบวชนุ่น ไกลๆนุ่นไกลมากเลยนะหนูเอาไงแล้วไปบวช112 วันเขาจะคิดได้ไหมวะ
112 วัน
แม่หนูขีดปฏิทินค่าทีละวันน้ำตาไหลทุกวันน้ำตาไหลทุกวัน
โอ้แต่ละคนข้างรัก
จริงแม่จนวันที่เขาสึกมาแม่ข่าวมาว่าเลิกกับคุณนายที่หนึ่ง
เลิกกับคุณนายที่หนึ่ง
กระเทยสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นคุณนายที่หนึ่งจากคุณนายที่สอง
นี่
คิดไปเองสถาปนาที่ไหนได้มีคนนายที่หนึ่งคนใหม่มาอีเดออกมาตอนไหนตัวละคร
เรา ยังคงเป็นคุณนายที่สองอยู่
แม่เราช่วงสึนามิมาแล้วนางสึกมาแล้วนางหายไป7 วันน่ะ
อ่ะ
หนูบอกว่าถ้าครบวันเกิดที่27วันเกิดหนู27สึนามิวันที่26ป้าไม่แน่ใจธันวาคมหนูว่าถ้าภายใน7
อืม
วันนี้ไม่ติดต่อมาหนูจบนางโทรมาวันก่อนวันเกิดหนู1 วัน แม่หนูก็ยอมอีกอ่ะ รักโอ้ยแล้วก็รักกันจนกระทั่งมันก็
กี่ปีที่เราต้องเป็นเมียน้อยเนี่ย
หนู 2 ปีกว่า
โอ้
2 ปีกว่าแล้วก็วันหนึ่งก็มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องเลิกกันผู้ชายก็รับไม่ได้ในสิ่งอะไรบางอย่างของเรา
อ่า
หมายถึงว่าเรื่องในเชิงลึกเรื่องบนโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
บนเตียง
ไม่รู้เราไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแม่เขาดู พอเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็แบบอ่ะ12 มีนาเลิกกัน
เฮ้ยแล้วทำไมเพิ่งจะมารับไม่ได้ตอน2 ปี
เพิ่งมีอะไร
อ๋อเพิ่ง
เพิ่งมี
คุยกันมายาวนาน2 ปี
ไม่มีรักเอยเตยหอมแม่หนูเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์
แล้ว พอเริ่มที่จะเริ่มลึกซึ้ง
วันนั้นเลิกเลยหลังจากนั้นก็รักเอยแหละไปหาโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็เป็นปีจนกระทั่งก็ไปเจอคนใหม่
โอ้ ย จนเรา
เอะอะด้วยความคิดว่าตัวเองสวย แม่พอเรามีผัวเราจะคิดว่าตัวเองสวยกระเทยได้ผัวมีผัวเท่ากับชนะ
เออ
กระเทยผมยาวต่อให้ถึงมีนมผมยาวนะแต่ไม่มีผัวแพ้นะ
อุ้ย
ผมสั้นไม่ต้องไปอะไรเงี้ยชนะ
เออ จบ
เราก็เอะอะขอท้าเลิกแม่ แค่พี่แต่คุยกันวันนึง 2-3 ชั่วโมงหรือว่าอาทิตย์เจอ 2-3 ครั้งเราบอกเขาบอกว่าคำว่าเลิกเอาไว้ใช้ตอนที่จะเลิกจริงๆเหอะถ้ายังไม่กล้าจริงอย่าใช้คำนี้แล้วไงอ่ะมันง่าย
สวยมาก
สวยมากแม่สวยมากคนนั้นสวยมากผู้ชายก็
นี่ขนาดมีกียังไม่กล้าเลยอ่ะ
แม่มันหลงไงเพราะว่ามันเทสทุกอย่างที่เรารอคอยมา 2-3 ปีแล้วมัน
ในที่สุด
ในที่สุดก็หนูก็ไปเจอคนใหม่แล้วก็ขอเลิกกับเขาแล้วต่างคนต่างขอต่างเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ย
แล้วเขาก็ไปแต่งงานหนูว่าถ้าแต่งงานนี่ใส่พวงหรีดถือชุดดำไปหานะแม่ละครมาก เขาอย่าทำแบบนี้จะไปจริงๆจะไปจริงๆไม่ไปเพราะจะติดผู้ชายคนใหม่
แล้วไปไหม โชคดีของงานเขา
โชคดีอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาคุยกันอะไรเงี้ยก็เป็นพี่เป็นน้อง
แล้วในระหว่างที่เขามีเราที่บอกรักเอยเตยหอมเขามีคุณนายที่หนึ่งอยู่ไหม
มีแต่หนูก็สงสารย้อนกลับไปหนูสงสารคุณนายที่หนึ่งนะเพราะว่าตัวอยู่กับคุณนายที่หนึ่งแต่ใจอยู่กับเราเพราะรับรู้ได้เลยว่าใจเขาอยู่กับเราจริงๆเขารักเราจริงๆ เรารับรู้ความรู้สึกนี้ได้เลยมันคือรักแท้แม่
ความรักครั้งไหนคนไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันอยากแปลงเพศเพื่อเขา ฉันอยากมีกีเพื่อเขา
ย้อนอดีตไปสมัยโลกของผึ้ง ดีทอ
บีทอล์ก
คือช่วงนั้นน่ะหนูทำงานกลางคืนเยอะ แล้วคนกลางคืนมันอันตรายมันเจ็บปวดมากในช่วงชีวิตของคนกลางคืนเนาะจนมาเจอคนกลางวันนามสกุลดังด้วยนะแม่คนกลางวันกระเทยก็มโนไปไกลแล้วอ่ะตอนนั้นน่ะเจอนามสกุลดังเอยอะไรเอยเนาะก็มโนไปแล้วเสร็จแล้วก็นัดเจอกันวันแรกก็
อ่ะ นัดเจอวันแรกก็
ไปทานข้าวก่อนนะทานข้าว ทานกันดึกเขาก็โอ๊ยไม่อยากกลับเลยอะไรเงี้ยเที่ยวบ้านเราไหม
เออ
ก็เดินเที่ยวบ้านเราไหมไปเที่ยวบ้านพวกมันก็ตามเรื่องตามราวเนาะแม่
ตามเรื่องตามราว
ตามเรื่องตามราวเนาะแล้ว แต่ไปส่งก็ขี้เกียจไปส่งแล้วว่าแม่ง่วงแล้ว
เอานี้ละกันเออ
นอนนี้ละกันอะไรเงี้ยไปปุ๊บกลับไปส่งประมาณ 11 โมงมั้ง 10 โมง 11 โมงหนูจำไม่ได้แล้วผู้ชายลืมกระเป๋าตังเอาไว้ เปิดมา
แต่เราภารกิจในคืนนั้นคือเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยฮับฮับ
ฮับฮับ
ไม่ลึกซึ้งอะไรมากมายฮับฮับ
ฮับฮับโอเค
แตะแตะ แตะแตะเป็นชั่วโมง
อืม
แต่เสร็จแล้วเปิดกระเป๋ามาปุ๊บเจอตั๋วจำนำทอง โอเคไม่มีกิ๊บอะไร
เออออกไปเออ
อ๋อเหรอลืมกระเป๋าตังค์นะเห็นมีบัตรจำนำทองอ่ะอ๋อไม่ต้องยุ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวจะปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะไม่เป็นไรเธอก็ไปไถ่ให้
โอ๊
แม่หนูไปไทยเลย
เรามันจะปั้มใจปั้มเกินไปเราเพิ่งเจอเขาจะ
แม้ก็แมตช์แรกเลยวันแรกเลยการลงทุนคือความเสี่ยงได้ไม่ได้ไม่รู้เสี่ยงไว้ก่อนหนูคิดอย่างนี้เลย
ถ่ายไปเท่าไหร่
ไม่กี่ตังแหวนไม่กี่พันแม่ แล้วทีเนี้ยกระเทยต้องสระผมทุกวันเพราะผู้ชายชอบมามันดมต้นคอหอมปล่อยผมค่ะ ตัวเล็กแล้วผู้ชายบอกไงรู้ไหมแม่เธอสวยเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะเฮ้ยอีดอกแล้วก็ตอนนั้นกูสวยเหมือนผู้หญิงเนาะแล้วลูกสาวเราที่เป็นกระเทยอ่ะมันก็อยู่ในเหตุการณ์ในเค้กมันอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างเลยแม่แล้วทีนี้เราหนูล้างจานในครัวเขาก็จะมาโอบหนูอย่างเงี้ยแล้วก็มาหอมแม่มันเหมือนหนังอ่ะเธอล้างจานอ่ะเดี๋ยวเราล้างให้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้ไปดูหนังนะแม่เอ้ย
โอ้ย
จับมืออย่างเงี้ยไม่ปล่อยแม่จนกระเทยมือแตกอ่ะต้องเอามือมาเช็ดผ้าห่มอ่ะแล้วจับใหม่แล้วมันจับเขาก็กอดจับมือหนึ่งข้างแล้วก็กดหัวเราอย่างเงี้ยให้มาซบเขาพวกกระเทยก็ซบ
โอ้ โอ้ย
แม่ทั้งเรื่องกระเทยตุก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 จนถามเค้ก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 แปลงเพศหมอไหนอ่ะเดี๋ยวนะแม่ไม่ทำอะไรจะแปลงเพศเหรออยากแปลงเพศ
คือจะให้แต่ครบไปเลยเพื่อเขา
ใช่ จะหาหมอศึกษาหมอทำนมหมอแปลงเพศ พูดได้คำหยาบมาคือแบบข้างนอกข้างในต้องคนละหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยุดแม่หยุดลูกสาวเบรกเบรกทำไมเค้กมันคือความรัก
เออ เออ
แล้วก็แม
แต่เขาไม่ได้ขอให้เราเป็นแปลงเพศทำไมเรา
่ เขาไม่ได้ขอเรารู้สึกอยากเป็นผู้หญิงให้เขาเพราะเขาชมว่าเราสวยเหมือนผู้หญิง แม่กระเทยหลงขนาดนั้นน่ะแล้วเราทุกสิ้นเดือนหนูจะถามว่าวันมีเงินไหมเขาบอกมีหนูแคปส่งมาให้หน่อยแคป statement นะส่งมาให้หน่อยก็เหลือประมาณ500 300 500แล้วช่วงก่อนหน้านั้นนะแม่นางไปเล่นน้ำวันสงกรานต์แล้วโทรศัพท์พังก็เธอติดต่อไม่ได้ก็เธอก็ซื้อมือถือ
แล้วทำไมไม่ได้แปลง
แม่ ก็ไม่ได้แปลงเพราะว่าลูกสาวเตือนทุกคนเตือนแล้วมีคนที่รู้จักทำงานที่นั้นนะโทรมาหาหนูถึงที่ทำงานเลยนะ มีคนนี้อย่ายุ่งมันร้ายไม่เป็นไรมีเอาอยู่
เพราะเรา
เพราะเราคิดว่าเราเอาอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งนางก็ขายที่ดินได้เราก็วัดดวงกันวะรอบเนี้ยขายที่ดินของนางนะถ้านางยังอยู่ นางหลักฉันแน่นอนแล้วก็เธอก็มั่นใจมากว่าหลักแล้วที่นางเธอรถ
แน่นอน
แล้วเพื่อนหนูก็เป็นผู้จัดการโชว์รูมรถหนูอะเต็นท์ไหนว่า
อุ้ยเขา กว้างขวาง
นิดนึงกว้างขวางนิดนึงเอา statement มาก็เช็คหนูก็ก่อนส่งปุ๊บ วันที่7ทำไมเงินออกอย่างเงี้ยแม่สมมติเซ็นเป็นย้อนหลัง6 เดือน3 เดือนเนาะทำไมเงินออกวันนั้นเลยแล้วเหลือ500ทุก30อีดอกกระเทยโดนหลอก
คือทำตัวเป็นไม่มีตังค์
นะ นางโอนตังออกไปบัญชีอ่ะ แม่
เพื่อให้ statement ที่ถ่ายให้แม่ดูอ่ะจะได้เหลือ500
ใช่
1,000ทุกเดือน
ใช่
แล้วให้แม่เนี่ย
ใช่
เปย์นะโอ้
ใช่ แม่หนูจึกความฝันของการแปลงเพศกูพังสลาย แม่หนูเจ็บมากนะเคสเนี้ย
ต้องเจ็บนะ
เจ็บแบบเจ็บแบบเจ็บเพราะเราแบบหลงไม่ใช่รักนะหลง หลงเลยอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็ไม่คุยกับเขา จนกระทั่ง ไม่ไหวอ่ะแม่สองที่กลับไปคุยใหม่หนามย่อต้องหนามบ่งอ่ะต้องเจ็บให้สุดด่าหนู หายไปไหนมา เอากูผิดไปอีกเหรอ กูผิดไปตอนไหนวะอีดอกกระเทยก็ต้องรับผิดอ่ะ
อืม อืม
แล้วสุดท้ายก็หายกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกคนนี้แบบว่าถามว่ามันก็เทแล้วแหละ
ยาวนานไหมที่มัน
หลักเดือนแม่
หลักเดือน
หลักเดือน
จะแปลงเพศ
ใครแม่จะแปลงตั้งแต่เดือนที่3แล้วเดือนที่2ก็จะแปลงแล้วใครบอกว่า BeeTalk เป็นแอปที่ไม่เสียตังค์แอปเล่นฟรีหนูหมดไม่รู้กี่แสนใน BeeTalk นะ
อันนี้มันคนละอันนี้เราไปเปย์ค่ะ
อ๋อเราไปเปย์
เอา แล้วหลังจากวันนี้ทำไมความรักเขาเยอะจังเลยคนนี้เขาฮอตเขาไม่ว่างเลยนะคุณไม่ว่างเลยนะคุณแต๋ง
มีช่วงว่างช่วงเหงาๆก็ไม่มีใครนะ
กี่วัน
โอ้ไม่ถึงวัน แค่จะเรียกแม่หนูนิสัยหนูน่ะหนูจะชอบคุยกับผู้ชายหลายๆคนแล้วก็โยนเข้าสต็อกโยนเข้ากูรุดอะ
อ่า อ่า
ตึงตึงตึงคุยไว้ก่อนปี2ปี3ปีก็แล้วแต่หนูคุยได้หมด แล้วก็เก็บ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 ไว้ข้างหลังแล้ววันไหนถ้าเหงาขึ้นมาก็เลือกที่จะทักไปคุยแล้วก็มา
ไอ
remind เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ถ้าช่วงนี้ทำงานอย่างเดียวไม่มีเวลาคุยกับใครเลย
แล้วรักครั้งไหนที่บอกว่าคนนี้ของจริงของจริงเลย3 ปี
3 ปีเป็นเด็กน้อย
ห่างกับเรากี่ปี
โอ้แม่ เรากับแม่เขาอะห่างกัน2 ปีอะ
แม่
จริงแล้วตอนที่เจอหนูเพิ่งรู้แม่ว่าเขายังไม่18
ว่า อ่า
แล้วแม่เขานัดเจอ หนูก็เธอก็ไม่กล้าเจอเนาะ กลัวเนาะ
เออ
กลัวกลัวกลัวตำรวจลง
อ่ารวบรวบ
หนูรอหนูรอหนูรอจนกระทั่งวันเกิดปุ๊บแล้วก็ไปเจอแม่เขา
อ่า
เพราะว่าเราไปรับไปส่งบ้านเขาตลอดทุกวันทุกวันแล้วแม่พี่เขาเอ้ยน้องเขาแม่เขาห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
แต่ทีเนี้ยจริงๆบ้านหลังเนี้ยหนูก็คุ้นๆจะไปบ้านหลังนี้มันคุ้นจังว่าอ๋อคุณเคยรับส่งผู้ชายหนึ่งคนที่บ้านหลังนี้เป็นญาติกันแล้วคนเนี้ยอยู่ตอนนี้อยู่อเมริกาแล้ว
อ่า อ่า
บ้านหลังเดียวกันพรหมลิขิตแล้ววะหนูคิดอย่างนี้เลย
เราเคยแอลผู้ชายคนบ้านนี้มาก่อน
ใช่บ้านเดียวกันหลังซอยในหมู่บ้านนี้เลย
แล้วคุณได้ไปละ
ไปอยู่อเมริกา
แล้วคนนี้
คนนี้เป็นหลานเขาเป็นแบบลูกพี่ลูกน้อง ไม่งงไหมพรหมลิขิต
แต่พรหมลิขิตแล้วล่ะ
พรหมลิขิตพรหมลิขิต
แล้วรักยังไงถึงขั้นแบบว่าคนนี้แหละรักจริง 3 ปี
ก็ ต อนแรกก็กะเอาตรงๆเลยตอนแรกกะจะเล่นๆ เพราะเขาก็เป็นนักกีฬาหนูชอบนักกีฬานักดนตรีนักร้องแล้วก็หนุ่มทำงานผู้ชายจะมีเสน่ห์อยู่สามอย่างคนนี้นักกีฬาแม่ทีมชาติ
แล้วเขาเป็นนักกีฬา อือหือ
สูงนู่นนั่นนี่เลยอะไรเงี้ยเราก็แบบตอนแรกๆกะจะเล่นๆแต่พักหลังรู้สึกว่ามันต้องรับผิดชอบจนกระทั่งย้ายแม่หนูเหมือนมีลูกเลยอะปลุกไปโรงเรียนเตรียมกับข้าวเตรียมจัดกระเป๋าแม่อย่างนี้เลยจริงๆแล้วทีเนี้ยคนเนี้ยก็เรารู้ว่าเขาอะรักเรามากเหมือนรักแบบรักเหมือนเด็กคนนึงรักแบบแม่อันนี้พูดแบบไม่อายเลยนะเขาอะเวลาเรากลับบ้านเหนื่อยๆหรือว่าล้าๆหรือต่างๆนานานางจะมากอดมาหอมมาทำนู่นทำนี่จนเรารำคาญอะแม่คำว่ารำคาญแบบ leave me alone แบบให้ฉันอยู่ปั๊บได้ไหมขอกำลังเครียดอยู่
เอ้ย
แล้วทีเนี้ยหนูก็จับโทรศัพท์ขึ้นมานะว่า เล่นไอจีนี่ เอ้าทำไมอ่ะ ก็ไหนบอกว่าหนูว่าง การกอดกันมันต้องให้กำลังใจกันดีแม่มันก็เริ่มแบบไม่เข้าใจกัน
อ่า
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเข้าปีที่3มันไปไหนมาไหนตัวติดกันเลยนะแม่ไปไหนมาไหนนู่นนั่นนี่เนี่ยคนในพัทยาจะรู้กันช่วงเปิดร้านใหม่ๆเขาก็อยู่นะ
อืม
ใช่เขาก็อยู่แต่วันหนึ่งเขาก็ไปแข่งกีฬาแล้ว10 วันนั้นทำไมรู้สึกว่าต่างคนต่างรู้สึกว่า พอมันมีสเปซอะ มันแปลกๆแล้วทำไมเรารู้สึกเหมือนมันความรักมันหมดลงอะมันจบตัวลงอะแล้วเราก็รู้สึกช่วงระหว่างที่ก่อนจะจบลงมันมีความเจ็บปวดเข้ามาเขาก็มาเจอข้อความที่เราคุยกับผู้ชายคนอื่น
อืม อ่า
เราก็ไปเจอจดหมายน้อยที่เขาคุยกับคนคนอื่นเหมือนกัน
อ่า
เราก็เลยแต่เขาไม่บอกเราแต่เรารู้แต่เขาไม่รู้ว่าเราคุยกับหลายคนมาก
อืม
แม่มือถือหนูก็ไม่คิดว่าผู้ชายจะมาเช็คเนาะ
อ่า
มันนิสัยกระเทยที่จะเช็คแต่เรา
ใช่
ใช่ปะนิสัยกระเทยนิสัยผู้ชายเขาไม่ค่อยเช็คหรอกหนูคิดอย่างนี้แหละหนูก็วางมือถือเพราะมือถือหลักอยู่เครื่องนี้มือสำรองนางเห็นหมดเลยแม่ว่าหนูคุยกับใครบ้าง
อือหือ
เยอะมากแม่ ตอนนั้นน่ะแล้วก็เลิกกันแม่เลิกวันที่8 ธันวาหนูร้องไห้เลิกคืนวันที่7ร้องดังมาก
แต่ที่ต้องเลิกก็เพราะเราก็เห็นตรงกันว่ามัน
มันคือการจากลาที่เจ็บปวด แต่ยอมที่จะแบบมันรู้ว่าต้องถอนฟันน่ะแต่มันเข้าเวลาเหมือนกำลังจะตายแล้วอ่ะมันก็ต้องจากแล้วอ่ะมันวินาทีที่ต้องจากมือกันอ่ะแม่เจ็บปวดนะเจ็บปวดทรมานมากนะคนเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็พอเลิกแล้วก็
อ่า
move on แล้วก็ ร้องอยู่ประมาณ3 วันอะไรเงี้ยแล้วก็ move ทำงานอย่างเดียวเลยช่วงนั้นทำ
อืม
After Yum
แต่จริงๆแล้วเรารู้ตั้งแต่10 วันที่เราห่างกันแล้ว ว่ามันไม่เหมือนเดิมถูกไหม
มันไม่เหมือนเดิมด้วยที่หนูนอนข้างบนนางนอนข้างล่างเพื่อจะไม่อยากอยู่คนเดียวช่วงที่ห่างกันอ่ะ
อ่า
กลับมาแล้วแบบทำไมอยู่คนเดียวแล้วอิสระจังเลยวะ แล้วนางก็ขอไปอยู่กับนางน้องนางตอนนั้นอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มันรู้สึกแบบรู้สึกดีที่อยู่คนเดียว
อืม
มันรู้สึกการอิสระรู้สึกแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแปลกๆแล้วนะแบบเนี้ยต้องคุยกันละอะไรเงี้ย
อ่ะ
แล้วเขาก็รู้สึกแบบเดียวกับเราก็เลยตัดสินใจแต่ว่ามันก็เจ็บแหละความรักอะแม่ความรักก็เหมือนเราลูกอมอะหอมหวานเรากินเนาะอร่อยแต่ถ้าเราไม่แปรงฟันฟันมันก็จะผุ
อืม อ่า
พอมันเจ็บปวดมันคือฟันผุพอถอนปุ๊บ
หาย
หายไม่เข็ดก็กินใหม่ต่อ
อืม
มันฟันผุแค่นั้นเองหนูคิดแค่นั้น
อืม
แต่นั่นแหละมันก็เลยค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกัน
เอาเรื่อง
อ่าฮะ
และอะหลังจากนี้ที่ตอนแรกว่าโอ๊ยนี่แหละคนนี้เขาก็ดูรักเรา
อ่า
ใดๆแล้วก็รักเขาแต่สุดท้ายมันไม่ได้มาเจออีกคนนึงที่เขาบอกว่า ค่ะคนนี้เราก็รัก
แล้ว
อยากได้รถจัดให้ดาวให้ อยากได้
ไอ้มันคนนี้ไม่เรียกว่าหลัก คนนี้เรียกว่าทางผ่าน
รถ
แม่เขาคือเทสเหมือนกันไปเจองานบิ๊กเมาน์เทน
นี่ไง แล้ว
เราก็คุยกันนู่นนั่นนี่นี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่อะไรกับที่บิ๊กเมาน์เทนเนาะมันเป็นหญ้าเนาะมันเป็นป่า
มันเป็นย่าม
แล้วทีเนี้ยพอเสร็จปุ๊บก็นัดเจอกรุงเทพ แล้วก็มาก็ดูเขาดูติดติดดูเล่นเกม
เออเออ
ผู้ชายเล่นเกมหนูเคยขอนะแม่ขอสเปคผู้ชายเล่นเกมอย่าไม่ต้องคุยกับผู้หญิงคนไหนหนูก็ได้หนูนั่งเครื่องบินนะสาธุหนึ่งเงี้ยขอให้ผู้ชายนั่งข้างๆเป็นคนดีไม่มีเมียเป็นแบบคนดีๆดอกขึ้นเครื่องปุ๊บเป็นพระ ชวนคุยหนูตลอดทางสนทนาธรรมอ่ะแม่ชั่วโมงกว่าค่ะค่ะค่ะเราจะชอบขอหนูจะเรียกว่าหนูขอฟ้า
อ๋อ
หนูขอฟ้าผู้ชายคนนั้นขอคนนี้คนนู้นหนูจะแบบ สิ่งของหนูก็ฟ้าอย่างนี้งั้นจนกระทั่งคนเนี้ยเจอแล้วก็มาคุยกันดูน่ารักดีก็คุยแล้วก็คุยแล้วก็ กันนิดนึง
อ่า
ก็แซบ
อ้าย
แซบแม่แซบหล่อสเปคเทปทุกอย่างโอ้
โอ้ย
ทุกวันเนี้ยแล้วผู้ชายบอกว่าจะซื้อรถจะดาวน์รถหนูก็ได้หนูก็คำนวณเนาะจำนวนครั้ง โอเคได้เดี๋ยวหนูดาวน์ให้ แม่ทุกวันนี้หายไปกับรถเลย
พอ
กับเงินดาว
ฮะ
หายไปเลยวันที่โอนนะตั้งแต่วันที่โอนนะ หายไปเลยแม่บล็อกไลน์หนูติดต่อไม่ได้เลยไม่ได้เสียดายเงินนะเสียดายผู้ชาย
นะ เพราะมันแซ่บ
มันแซ่บ เธอกลับมาเปลี่ยนรถไหมหนูจะจริงหนู
มันนานแค่ไหนที่เราไปดาวน์รถให้เขาเราคุยกันมากี่เดือนกี่
ไม่ถึงเดือน
ดาวเลย
ดาวเลยแม่มือสองกรุบกรุบหลักหมื่น
อ่า
ไม่ได้อะไรมากมายคำนวณแล้วหารแล้วถัวเฉลี่ยแล้วโอเคได้ล่ะ
โอเค
ไม่ติด
พอโอนเป็นชื่อเขาปุ๊บ
ไม่ใช่โอนชื่อโอนเงินค่าดาวรถปุ๊บ
อ๋อโอนเงินให้เขาเอาไปดาวเลย
ใช่เอาไปดาวเลยเขาส่งรถมาเลือกขี้เกียจเลือกเองอย่ามายุ่งวุ่นวายรายละเอียดไปคุยเอง
โอ๊ย
แม่ก็โอนเลยแม่เลย
หลังจากที่เรา
โอนปุ๊บ
สลิปไปขึ้นหน้าจอเขาปุ๊บ
บล็อกไลน์กูปั๊บ แม่ ไม่ได้เสียดายเงินเลยนะเสียดายผู้ชายเคสแบบนี้มันหายาก
โอ๊ย แล้วเราพยายามหาช่องทางที่จะบอก
พยายามค่ะทุกช่องทาง
ที่
ไม่ตอบสักแอะหนึ่ง
จะทวงรถหรือว่า
ไม่ทวงรถค่ะเธอฉันไม่คิดอะไรเรื่องเงินนะมาเอาเพิ่มไหมอย่างนี้นะมาเอาเพิ่มไหมฉันพร้อมที่จะให้
โอ
แต่หนูก็รู้สึก้ว่าเขาคงต้องการแค่นี้แหละเพราะเขาติดๆอ่ะ
ย โอ้ยวันนี้สนุกอ่ะพี่แต๋งขอบคุณมาก
จบแล้วเหรอ
3 ชั่วโมงแล้วแม่ จบละ
เอาดี
รายการมี25 นาทีคุยไป3
ตัดเอาเนาะตัดเอาเนาะ
เอาขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณแม่เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวจะไปอุดหนุนมีสาขาไหนบ้างพี่แต๋ง
เลียบด่วนรามอินทราเดอะคริซันแล้วก็ที่ปิ่นเกล้า
เลียบด่วนรามอินทรา ปิ่นเกล้า
พัทยายังอยู่เหมือนเดิมกำลังจะ
พัทยา
renovate แล้วก็ขยายตรงนั้นแหละใหม่
เนาะ
รออีกแป๊บหนึ่งรอให้หมดฝนก่อน
นี่เนาะ
ใช่แล้วระยองอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาส
ไปอุดหนุนกัน ต้องไป อร่อยจริงๆเลย
ยินดี
After Yum นะคะเอาวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน EP ต่อไปโดนเทเซมาที่แพทวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ